The Last of Us เกมจากค่ายเกมชื่อดังอย่าง Naughty Dog สตูดิโอสร้างเกมที่มีผลงานน่าจดจำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Uncharted Crash Bandicoot และ The Last of Us Part 2 ผลงานล่าสุดของค่ายนี้ และผมบอกได้เต็มปากเลยครับ ว่า The Last of Us คือหนึ่งในสุดยอดเกมที่อยู่ในใจใครหลายๆคน ตัวเกมมีดีหลายอย่าง และสิ่งที่คนจดจำได้เกี่ยวกับเรื่องราวของเกมเกมนี้ ก็คือการเดินทางกับความสัมพันธ์ของตัวละครหลักอย่างโจเอลและเอลลี่ ที่พวกเขาต้องผจญภัยไปในโลกล่มสลาย เอาชีวิตรอดจากเชื้อไวรัส มีทั้งดราม่าเข้มข้นและซาบซึ้งไปพร้อมๆกัน และพอภาคแรกทำไว้ดีมากๆ ทำให้ The Last of Us Part 2 ถูกคาดหวังสูงไปด้วย ซึ่งสำหรับ Part 2 หรือว่าภาค 2 ของตัวเกม หลายคนน่าจะรู้กันดีครับ ว่ามันเป็นเกมที่มีดราม่าเยอะเหลือเกิน มีดราม่าก่อนเกมออก แบบระหว่างรอเล่น ก็มีดราม่าให้เสพ พอเกมออกก็มีดราม่า ได้รางวัล Game of the Year ก็ยังมีดราม่า เรียกว่ามีดราม่ามาเรื่อยๆ ถึงตอนนี้ก็ยังมีดราม่าอยู่ประปรายครับ เกมนี้เนี่ยแบ่งแฟนเกมออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ชอบมากๆ ได้ Game of the Year สมศักดิ์ศรีแล้ว และกลุ่มที่มองว่าเกมนี้ห่วย เนื้อเรื่องไม่สมเหตุสมผล ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ไม่สมกับที่ได้รางวัล เป็นเกมที่ห่วยที่สุดของค่าย เอาจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็ต้องบอกว่าเกมมันประสบความสำเร็จแหละครับ สำหรับตัวผมเนี่ยยังอยากแนะนำให้คนที่ไม่เคยแตะเลยจะเพราะสปอยหรืออะไรก็แล้วแต่ น่าจะลองหามาเล่นดูสำหรับเนื้อเรื่องของเกมในภาค 2 จะเป็นเรื่องราวการเดินทางแก้แค้นของเอลลี่และแอบบี้เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นและไม่อยากโดนสปอยขออนุญาตนะครับ เตือนไว้ก่อนก่อนจะไปต่อว่าหลังจากนี้จะสปอยแล้วนะ เราจะพูดถึงฉากจบที่ถูกตัดออกไปนิดนึงของตัวเกม ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วฉากเล็กๆอันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ต้องเล่าเรื่องราวของเกมก่อนนิดนึงครับ คือในช่วงต้นเกมเนี่ยแอบบี้และกลุ่มไฟร์ฟลายเก่าจากภาคหนึ่งออกเดินทางเพื่อแก้แค้นให้พ่อและเพื่อนๆ ที่ถูกโจเอลถล่มซะยับที่สถาบันวิจัย และนั่นก็กลายเป็นที่มาของฉากไม้กอล์ฟในตำนาน คือพวกเขาแก้แค้นได้สำเร็จครับ จัดการโจเอลลงได้
You don't get to rush this.
จากนั้นไม่นาน พอเอลลี่ตั้งตัวได้ ก็เลยออกเดินทางเพื่อแก้แค้นให้โจเอล เอาเป็นว่าระหว่างการเดินทาง เอลลี่ได้พบเรื่องราวมากมาย อุปสรรคมากมาย จนสุดท้ายเธอถอดใจละทิ้งความแค้นเอาไว้ข้างหลัง พร้อมกับมาใช้ชีวิตกับดีนา แฟนของตัวเองที่ฟาร์มในชนบทแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นชีวิตของเอลลี่ก็ดูจะไปได้สวยครับ สวยทั้งเรื่องความรัก ทั้งเรื่องฟาร์ม วัว และลูก ทุกอย่างดูจะมีความสุข แต่ว่าในใจของเอลลี่เนี่ยยังเต็มไปด้วยความแค้นและปมในใจที่เธอตัดไม่ได้จริงๆ ดังนั้นเมื่อเธอได้โอกาสกลับไปแก้แค้นอีกครั้ง เป็นโอกาสที่ยากจะหาได้ ซึ่งมันอาจจะไม่มีอีกแล้ว เอลลี่จึงตัดสินใจที่จะละทิ้งชีวิตสวยงาม หันหลังให้ครอบครัว และออกเดินทางตามล้างแค้นอีกครั้ง เอาเป็นว่าการล้างแค้นครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในใจเอลลี่ครับ มันทำให้เอลลี่ก้าวข้ามความแค้นได้สำเร็จ การเดินทางที่เริ่มต้นด้วยการแก้แค้น แต่ว่าจบด้วยการให้อภัย ให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่เสียอะไรไป หลังเรื่องราวทั้งหมดจบ เธอย้อนกลับมาหาครอบครัว ที่ตัวเองทิ้งไป แต่พอเธอกลับมา เธอพบเพียงแต่ความว่างเปล่า เกมจบตรงนี้ครับ ตรงที่ถึงจะมีความสูญเสีย แต่เอลลี่ก็ก้าวข้ามอะไรหลาย ๆ อย่าง และเดินทางออกจากฟาร์มไป จริง ๆ มันมีอีกนิดหนึ่งครับ ที่ถูกตัดออกไป คือหลังจากที่เอลลี่ทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ก่อนเธอจะเดินทางออกจากฟาร์ม เธอดันไปเห็นของเล่นของลูกที่ตกอยู่ที่บ้าน ก่อนเธอจะออกจากบ้าน เธอก็เลยตัดสินใจหยิบของเล่นเก่าที่ลูกเหลือไว้ที่บ้านติดมือไปด้วย เหมือนเป็นการตัดสินใจว่าจะเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาครอบครัว ไม่แน่นะครับ ถ้าเดินเรื่องต่ออาจจะกลายเป็นพล็อตของภาค 3 ก็ได้ แถมมันยังเข้ากับชื่อเกมด้วย แต่สุดท้ายแล้วทางผู้สร้างก็ตัดสินใจเอาออกไปครับ เพราะว่ามันอบอุ่นเกินไป <laughs> ล้อเล่นครับ คือเขาตัดสินใจเอาออกไป เพราะเขาอยากให้เกมจบแบบปลายเปิด อยากให้ผู้เล่นได้ไปคิดเอาเอง ว่าสุดท้ายแล้ว จากประสบการณ์ทั้งหมดที่เราเล่นมา เอลลี่จะตัดสินใจยังไง ฉากที่ผมว่ามามันก็เลยหายไปครับ ลองฟังดูแล้วคิดว่าไงครับ คิดว่ามันดีกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าตัดไม่ตัดก็ดราม่าเหมือนเดิมแหละ คือเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันครับ แต่สิ่งที่บอกได้ก็คือ เราอาจจะได้เห็น The Last of Us Part 3 เร็วๆนี้ก็ได้ครับ เพราะ Neil Druckmann คนเขียนบทเขาก็ออกมาแง้มๆครับ ว่าตอนนี้ Naughty Dog ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรจริง ๆ จังๆ แต่ก็มีการพูดเรื่อง The Last of Us Part 3 กันไว้บ้างแล้ว ซึ่งผมเดาว่าภาคนี้ก็น่าจะยังคงคอนเซปต์เดิมของตัวเกม คือเน้นซีนอารมณ์ที่หนักหน่วงแบบ part 2 ซึ่งจริงๆ ซีนอารมณ์เนี่ยมันก็เป็นมาตั้งแต่ part แรกแล้วแหละครับ ถ้าใครยังไม่หมดศรัทธากับตัวเกมไปใน part 2ซะก่อน เชื่อว่าอีกไม่นานเราคงได้รู้เรื่องราวของโลก The Last of Us มากขึ้นแน่นอน แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ กับฉากที่ถูกตัดออกไป ฉากที่เรารู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ เป็นฉากที่ฟังเผินๆแล้ว อาจจะดูไม่ได้มีอะไรมากก็จริง แต่บางที การมีกับไม่มีมันก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปในการนำเสนอครับ และอาจจะมีผลต่อภาคต่อๆไปด้วย ก็มารอดูกันดีกว่าครับว่า Naughty Dog จะเอายังไงกับ The Last of Us ภาคต่อไป จะมีภาคต่อที่น่าเล่นหรือเปล่า หรือว่าหลายคนคิดว่ามันเละขนาดนี้แล้วยังจะมีอีกเหรอ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดชอบอยากสนับสนุนช่องนี้ให้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ ที่ปุ่มจอยข้างๆ ปุ่ม subscribe ได้เลยสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ